ในโลกออนไลน์นะคะมีการโชว์ภาพสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งนะคะชื่อว่าทากเปลือยหรือว่า Blue dragon หรือว่าอีกหนึ่งชื่อก็คือว่ามังกรทะเลสีน้ำเงินค่ะซึ่งถึงแม้ว่า Blue dragon เขาจะมีรูปร่างหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดูนะคะแต่ว่าพิษของเขาร้ายแรงมากๆค่ะดังนั้นผู้เชี่ยวชาญนะคะก็ออกมาเตือนว่าถ้าเกิดเจอเนี่ยอย่าสัมผัสเด็ดขาดเพราะว่าเขามีพิษที่อันตรายร้ายแรงมากๆค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนค่ะก็ได้ลงพื้นที่บริเวณหาดกะรนในจังหวัดภูเก็ตตามที่ได้รับแจ้งจากสื่อออนไลน์ในการพบทากเปลือยเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะคาดว่าเป็นทากเปลือยหรือว่า Blue dragon ค่ะซึ่งจากการสำรวจเนี่ยพบได้ตลอดแนวชายหาดของหาดกะรนเลยทีเดียวซึ่งทั้งนี้นะคะก็ยังพบแมงกระพรุนแว่นตาพระอินทร์และก็แมงกระพรุนซึ่งแมงกระพรุนดังกล่าวเนี่ยเป็นอาหารของทากเปลือยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้มีผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวบริเวณชายหาดแต่อย่างใดทั้งนี้นะคะก็อยากจะแจ้งเตือนประชาชนว่าไม่ควรสัมผัสจับต้องซึ่งอาจได้รับอันตรายซึ่งทางศูนย์วิจัยก็จะติดตามเฝ้าระวังเหตุการณ์ดังกล่าวต่อไปค่ะนอกจากนี้ค่ะทาง Facebook Fanpage นะคะขยะมรสุมก็ได้ออกมาโพสต์เตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็ระบุว่า Blue dragon หรือว่ามังกรทะเลสีน้ำเงินสัตว์น้ำลึกในตำนานพบได้บนชายหาดเลยนะครับพิกัดแถวแถววงเวียนหาดกระโรนจังหวัดภูเก็ตห้ามจับด้วยตาเปล่ามีพิษในขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะก็ได้โพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเปิดเผยว่าหากทะเลมังกรฟ้ากินแมงกระพรุนที่มีพิษร้ายแรงเป็นอาหารโดยกินเซลล์เข็มพิษเข้าไปแล้วนำมาไว้ตรงบริเวณปลายหนามกลายเป็นอาวุธป้องกันตัวเองได้ปกติสัตว์ชนิดนี้ค่ะจะอยู่กลางมหาสมุทรแต่บางครั้งก็อาจจะเหมือนโดนคลื่นลมแรงพัดมาที่บริเวณชายฝั่งซึ่งถึงแม้ว่าจะเห็นว่าเป็นสัตว์ขนาดเล็กสีสันสวยงามแต่ก็มีพิษนะคะซึ่งพิษของแมงกระพรุนที่กินเข้าไปนั่นเองค่ะจึงแนะนำนะคะว่าไม่ควรไปแตะหรือว่าไปจับยาคิดที่จะจับไปเลี้ยงเด็ดขาดและถ้าเกิดว่าบังเอิญพลาดท่าเสียทีนะคะไปจับโดนก็ใช้หลักเดียวกันกับการโดนแมงกระพรุนค่ะก็แนะนำให้ใช้น้ำส้มสายชูเยอะๆในการปฐมพยาบาลนั่นเองค่ะ